ไม่
ไม่ ลูกชาย เอา
มาซื้อ
ซื้อไปไหนนะซื้อไปไหน
ฟินแลนด์
ซื้อไปขายฟินแลนด์ ลูกค้าที่อยู่ประเทศฟินแลนด์นะพี่ญาจะบอกให้เนี่ย มีคนเอาไปขายแล้วนะ น้ำพริกเราน่ะ
หมดแล้วชิมทุกอย่างแล้ว
เป็นยังไงรสชาติ
ก็โอเคอร่อยทุกอย่าง
แล้วหนูขายตรงไหนของฟินแลนด์หนูฝากร้านเลย
ฮะ
ฝากร้านเลย
ขายตามตลาดนัดของฟินแลนด์
อ๋อไปขายตามตลาดนัดของฟินแลนด์อยู่ตรงไหน
อยู่รัฐอะไรครับ
จำ
ไม่มีประจำ
เมืองอะไรครับ
เมืองอะไรอยู่ในเมืองอะไร
วันตา วันตา
วันตา
ใกล้ airport วันตาที่เขาบอก
airport วันตา ประเทศฟินแลนด์ตามไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
ใช่ มัน
วัดอะไร
ครับใกล้วัดอะไร
ใกล้วัดพุทธไทยพุทธารามฟินแลนด์
อ๋อ
พุทธารามฟินแลนด์
อยู่แถวแถววัดพุทธารามฟินแลนด์ ตามกันไปเยอะๆเลยนะ ขอบคุณมาก
ทางเร็ว
เอาเสื้อพี่ยาไปใส่นะ
ว่ามา
ขอเป็นภาษาฟินแลนด์หน่อยครับ
ภาษาฟินแลนด์
ขอเชิญชวนลูกค้าภาษาฟินแลนด์หน่อย
ฟังหน่อย
Terve kaikki tulee ostamaan markkinat täällä พี่ญาคนรุม Tervetuloa kaikille ก็แบบ
แปลว่า
เชิญทุกคนมาช่วยอุดหนุนพี่ญาที่นี่
พูดเป็นภาษาฟินแลนด์นะเมื่อกี้นะ ขอบคุณมากไปเดี๋ยวพี่ยาเอาเสื้อมาให้ รอไป ไป รอ
พระอาจารย์ไทยให้พระอาจารย์
พระอาจารย์ถ่ายรูปก่อนมาวันนี้เราจะมาแนะนำร้านนะว่ามีร้านอะไรบ้างร้านเต้าโซ่ยังไม่ได้แนะนำ
เอาซ่อ
ไปเต้าโซ่ก่อนนะมาเร็วๆร้านเต้าโซ่ก่อน อันนี้ไม่แนะนำไม่ได้เลยที่ร้านเต้าโซ่ อันนี้เฉพาะในตลาดพี่ยานะ ร้านปลาหมึกของแห้งปลาหมึกของแห้งด้วย ร้านของแห้งร้านทะเลแห้งอะไรพวกนี้ก็มาอยู่ในโกดังเราแล้วนะ มีปลาหมึกปลาหมึกมีหมดเลย ปลาวงปลาหวานมีหมดไปร้านต่อไป ร้านอะไรร้านอะไรให้เขาพูดเอง
ขนมเต้าซ้อครับ เป็นของขึ้นชื่อของอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาครับ ตอนนี้เรา ยก โรงงานเรามาอยู่ที่โกดังพี่ญาคนรุมครับเรามาผลิตที่นี่เลยใหม่ๆสดๆครับ ทางร้านเราไม่ใส่สารกันบูดนะครับ ปลอดภัยทุกขั้นตอนครับผม ลูกค้าไปเก็บไว้ได้ ถ้าเอาเข้าตู้เย็นก็ไม่ได้1 เดือน ถ้าอยู่ข้างนอกก็15 วันครับผม นับจากวันผลิต
แป้งบาง กรอบนอกนุ่มในอันนี้อยากกินแล้วอร่อยมาก
ถั่วเราไม่ผสมแป้งครับเป็นถั่วล้วน เราทำกันใหม่ๆที่นี่เลยครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็มาดูการผลิตที่นี่ได้นะครับ
ต่อไปร้านที่หนึ่งไป ร้านต่อไปไปดู ร้านต่อไป เร็ว เร็วๆ <laughs> อันนี้พ่อค้า ขายแคบหมูนะมา50ให้เขาดูให้เขา อ่ะ
ตัว50 บาทครับผม
ทอดสดทอดใหม่
ครับทอดมาทุกวันเลยครับ
ไปร้านแคบหมูไป ร้านหมูแผ่นทอดเดิมถุงอะไร ถุงอะไรมาบอกเขามาบอกเขา เร็วๆบอกเขา
ใหญ่100ครับเล็ก50 บาท ครับผมถุงใหญ่100
ทำไมลูกค้าถึงต้องมาซื้อร้านเรา
อร่อยครับ
แล้วยังไง
กรอบอร่อยทอดใหม่ทุกวัน
ใช่ เราน่ะสลัดน้ำมันเออ
สลัดน้ำมันด้วยมีเครื่องสลัดน้ำมัน
เอา นี่ให้เมียพูด
มีเครื่องสลัดน้ำมันจ้ะเขาจะไม่อบน้ำมันแล้วก็กรอบแล้วก็เก็บได้นานเขาจะไม่เหม็น
นี่นะ
เพื่อสุขภาพด้วย
ไปร้านหมูแผ่นทอด ร้านที่3ไป บอกเขาด้วย
ไม่ได้เป็นซอส100%นะจะมีสองแบบนะคะมีลูกละ25กับลูกละ35ลูกละ35เราจะเพิ่มเนื้อปูขึ้นมาค่ะเนื้อปูจะเยอะขึ้นแต่รสชาติอร่อยเหมือนเดิม
ได้ เหมือนเดิมจอยักษ์แต่ไม่ได้จอปู 100% นะ
ใช่แต่ไม่ได้ล้วนนะคะ
พอมีปูอยู่บ้าง
ใช่ค่ะ
มาชิมมาเอง
ยาวไปเป็นแถวใช่ไหมเรียกไปเป็นแถว
เป็นแถวๆไป
แล้วเดี๋ยววน
ร้านอะไร
ร้านข้าวขาหมู20 บาทค่ะยอดกตัญญู
เหมือนเดิมนะยังอยู่เหมือนเดิมนะร้านเนี้ย แล้วก็มีขา ยกขาเท่าไหร่
อันนี้105ค่ะ
มีราคาบอกถูกต้องเนาะแล้วก็อันเนี้ยเท่าไหร่
ขาสามขา100ค่ะ
เป็นถ้วยมีไหมเป็นถ้วย
มี
ถ้วยละ
ถ้วยละ20 บาท
บอกเขาเลยบอกเขาเลยพูดเอง
ถ้วยละ20 บาทค่ะพิเศษ30 40 50แล้วแต่ลูกค้าสั่งค่ะใส่ไข่เพิ่ม10 บาทค่ะ
บอกพี่เอกดิ
จ้า
บอกอะไรเจ๊ล่ะบอกตากล้องบอกตากล้อง
ใช่ค่ะ
นี่บอกตากล้อง
ราคามีชัดเจนนะคะพี่แล้วก็พริกผักกระเทียมให้ลูกค้าบริการตัวเองได้เลย
ไป นี่ไง เครื่อง ปรุงด้วยนะ ถ้วยถ้ากินที่นี่ถ้วยละ20จานละ20
น้ำ
อันนี้ไม่ต้องตัดเยอะเลยพี่ปล่อยไปเลยปล่อยไปเลย
นะคะ ราคาชิ้นละ10 บาทซื้อได้ที่ร้านที่ยัง
ทำไมลูกค้าถึงต้องมาร้านเรา
ถูกและดีค่ะชิ้นละ10 บาท
ไปได้ดี เพราะว่าที่อื่นน่ะ12 บาทหมดแล้ว
ใช่ค่ะ
มีสาขาโรงงานพี่ญาคนรุมที่เดียวที่10 บาท ร้านนี้มาออกมาแม่ค้าออกมาหน้าบ้านเลย
เนี่ยพอวันนี้แต่งตัวไม่สวยเรียกหนูออกมา
เฮ้ยอะไร
ต้องเราไปอย่างนี้
เอาขึ้นตัวก่อน
ต้องเอาออกมาสภาพนี้เลย
เอาครึ่งตัวเอาครึ่งตัวนะเอาครึ่งตัวนะ
เอาครึ่งตัวพอ
ร้านอะไร
ร้านสาวเบเกอรี่ค่ะขายขนมเค้ก10 บาทค่ะที่พี่ญาคนรุมค่ะแวะมาที่โกดังเยอะๆนะคะ
ราคาส่งที่นี่
ราคาส่งที่นี่9 บาทค่ะสามารถมารับที่นี่เลยก็คือราคาส่งคือ 1,000 ชิ้น9 บาทค่ะมารับที่นี่ไปขายต่อได้เลยค่ะง่ายๆ
ใช่ แล้วไม่ใช่ว่าซื้อทีเดียวนะพันชิ้นน่ะ
ทยอยรับได้
ใช่บอกเขาดิ
มาเปิดบิลก่อนนะคะคือ 1,000 ชิ้น 9,000 บาทสามารถทยอยมารับสินค้าได้ทีละ100 200 300จนกว่าจะตัด 1,000 หมดค่ะมารับได้ที่นี่ได้เลยค่ะ
ไอเดียดี
ของใหม่สดทุกวันค่ะ ขายหมดทุกวัน
ทำไมเขาต้องมาซื้อของหนูอ่ะ
โอ้โหอร่อยอ่ะ
อ๋อไป ของหนูอร่อยแค่นั้นพอ
ขอบคุณค่ะ
ใช่ของหนูอร่อยและถูกเลย
อ๋อถูกด้วยใช่ใช่อยากให้มาชิม
มาร้านนี้ร้านอะไร
ร้านน้ำส้ม KN ค่ะ
ทำไมลูกค้าถึงต้องมาซื้อเราบอกเขา
เพราะว่าที่นี่เป็นจุดกระจายสินค้าและใกล้กว่าที่โรงงานหนูอยู่พระสมุทรเจดีย์
<laughs> อย่าเขินสิ
ราคาส่งที่นี่10 ขวด 70และได้ราคาส่ง แต่อันนี้ก็คือ10 ขวด 120
ถามหน่อยวันนึงส่งเยอะไหมเดี๋ยวนี้
วันหนึ่งถ้าขวดเล็กอยู่ประมาณ1,000
มันขวด
1,000 ขวด
ใหญ่อะ
ขวดใหญ่ก็อยู่ประมาณ100-200 ขวด วันธรรมดานะคะ
หมดไหมล่ะหมดไหมล่ะ
วันนี้น่าจะหมด
หมดหมด
เพราะลูกค้าสั่งไว้มั่งแล้ว คือว่าบางทีลูกค้าจากที่นี่เขาก็จะไปดูโรงงานด้วยว่ามีจริงไหม
อืม
ไปที่โรงงานเลย
ทำไมขาย
น้ำส้มเราอร่อยจ้ะ
แล้วก็รสชาติ
รสชาติดั้งเดิม
ไม่รสชาติถูกที่ด้วย
คงที่ดั้งเดิมเลยจ้ะไม่มีการใส่สารกันบูดไม่ใส่น้ำตาล
เข้มข้นมากเลยนะ นี่นะ
ถ้าใครสนใจได้มารับที่นี่ขายได้เลยตลาดพี่ญาคนรุม
ได้คุณไม่มีอาชีพคุณมาหาเขาเลยคนนี้เขาสอนให้เนี่ย คนนี้เป็นลูกน้องมาจริงนะแต่เหมือนเจ้าของร้านเลย ทำเป็นทุกอย่าง ทำเป็นทุกอย่างเขาเนี่ยสามารถสอนลูกค้าได้เลยว่า ขายยังไงขายดีใช่ไหม
แช่ยังไงการดูแลยังไงน้ำส้ม
ใช่ ต้องดูแลด้วยนะใช่ไม่ได้ว่าไปวางอย่างเดียวต้องดูแลใจใส่ด้วยไป
เออ
ขายดีๆ